あいうえおかししたかきくけこんなにもさしすせソフトクリームゴゾロップでいこう。
อันยองค่ะทุกคนอยู่กับ Fayuu หรือ Fui นี่เองนะคะ แล้ววันนี้ Fui กำลังจะพาคุณมาเปิดกาชาเรียลลิตี้ซึ่งเป็นกาชาตู้ใหม่ที่เพิ่งเข้าเมื่อวานนี้นะคะ นั่นก็คือ Specter of the Demon Palace กาชา <laughs> แน่นอนนะคะว่า กาชาตู้นี้เนี่ยมันเป็นตู้ที่แบบว่า สวยมาก แล้วก็ คือมาวันแรกเนี่ยทุกคนแม่งต่างเปิดกันเลยเว้ย แล้วแบบเราเห็นแล้วแบบ เราอยากได้ <laughs> เราก็เลย ไปทำกิจกรรมเชิญเพื่อนมานะคะ แล้วเราก็จะได้มา 5 คูปอง เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะว่ามันคือกิจกรรมไหน เดี๋ยวตอนเราเปิดกาชาเสร็จนะคะ ซึ่ง Fui เนี่ยก็จะได้กาชามา 5 ลูก เพราะฉะนั้นนะ ทุกคนฮะ กาชาตู้นี้นะคะ สิ่งที่ Fui ต้องการนะคะ นั่นก็คือ นี่ คุณนะ อยากให้ดูหางสีขาวนิดนึง หางสีขาว เห็นไหม เห็นหรือเปล่า เนี่ย หางสีขาว ซึ่งเป็นสิ่งที่เราแบบว่าอยากจะได้มากๆ ดูสิ น้องแบบใส่หางสีขาวแล้วดูตามุตามิมาก คือแบบ อยากได้ <laughs> แล้วมีตัวอยู่แค่5ใบอ่ะ จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าทุกคนเห็นใช่ไหมฮะ ทุกคนเห็นหางใช่ไหมฮะ นี่นะฮะ คือสิ่งที่เราต้องการในวันนี้ และ5ลูกขอให้ได้หางนะคะ สาธุ99 <laughs> สาธุ99 งั้นก็เรามาเริ่มเปิดอันแรกเลยแล้วกันนะ หางนะคะ หางนะคะ แล้วก็หางนะคะ หาง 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 ทุกคนคะไหว้เทวดาฟ้าดินนะ 1 2 3 ฮึชา ซิซิซิ เอ๊ะ ได้หน้ากากมา ไม่เป็นไรฮะ ได้หน้ากากมาก็ใส่ไว้กันโควิดนะ ช่วงนี้โควิดมันระบาดเยอะใช่ไหม โดยเฉพาะจังหวัด Fui เนี่ยนะ ระบาดโคตรเยอะเลย คนติดมากกว่าไม่ติดอ่ะ แต่งั้นเราไปดูอันต่อไป เรายังเหลืออีก4ลูกใช่ไหมล่ะ งั้นก็ ขอหางนะฮะ สาธุ99 หาง เอ๊ะ ไม่ใช่ ได้เสื้อมา คือเสื้อน้องก็น่ารักดีนะ แต่แบบเราอยากได้หางอ่ะ ได้ยินแล้วไหม GM เราอยากได้หาง GM คะ หนูอยากได้หางค่ะ คุณไม่มีวันที่จะได้สิ่งที่คุณอยากได้หรอกนะ GM หนูอุตส่าห์เล่นเกมนี้รักเกมนี้อยู่กับเกมนี้มานานแล้วนะ จริงๆมันคือแอป แต่เราเรียกมันว่าเกม <laughs> GM จะ ไม่ให้หนูจริงๆเหรอฮะ เติมสิ GM ได้เงินได้ไหม ทุกคนนะมันคือแค่การแสดงนะ ทุกอย่างมันอยู่ที่ดวงของเรา ดวงของเรา ไป ต่อ ขอหาง หาง สาธุ99สาธุ99สาธุ9 9ไม่9แล้ว9 9หลังแล้วฮะ อย่างนี้9หลังแล้วฮะ สุดๆเลย <laughs> 9หลัง สิเฮ้ยเราว่าเราต้องรีหน่อยละเราต้องรีหน่อยละจริงๆอาจจะต้องรีหน่อยอารมณ์แบบ เข้าใหม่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 เรายังเหลืออีก2ลูกนะฮะเรายังเหลืออีก2ลูกนะ แล้วก็ไป ใส่หางด้วยใส่หางด้วย นี่หางสีนี้นะฮะขอหางสีนี้นะคะ GM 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 ถ้า GM ดูคลิปอยู่นะฮะหางสีนี้นะฮะให้ Fui นะฮะ เดี๋ยวนะตอนอัดคลิปนี่มันใช้เน็ตด้วยเหรอวะใช้สิอ้าวชิบหายแล้วคุยกับตัวเอง มาขอแล้วกันนะขอหางนะฮะ หางเนี่ยหางสวยๆอันเนี้ย ไป ขอหางให้หนูได้ไหม หาง หางก็แย่แล้ว พื้นหลัง ไม่อยากได้พื้นหลัง อยากได้หาง อยากได้หาง อยากได้หางเข้าใจไหมฮะเจมอยากได้หาง <laughs> อยากได้หางอ่ะ สงสัยต้องถอดออกอ่ะถอดออกถอดออก แล้วก็ใส่ใหม่อ่ะ นี่ GM คะ หางนะ อันสุดท้ายแล้ว มันจะไม่มีแล้วนะGM หาง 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 หางหาง อะ แอ ฮ่า เธออยากได้หางไม่ใช่เหรอ นี่ไง หาง หางที่เขาแปะหน้าอะ ล้อเล่นใช่ไหมฮะ ก็เกลือ อยากได้หาง ออกอะไรก็ไม่รู้ ปวดใจจริงๆนะ EGM ก็อยากไม่ได้เหรอ <laughs> อยากจะโวยวาย1 EA ใคร อยากโดเนทก็ได้นะ โดเนทให้ Fui เปิด Gacha ก็ได้นะ มีความอยากได้หางสูงว่านบีถูหาง อยากได้หาง <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูกิจกรรมผมแล้วกันนะฮะว่าเอ้ยทุกคนมันยังมีกิจกรรมเชิญเพื่อนอยู่นะ นี่ เห็นไหมฮะ ให้เลื่อนลงมานิดนึงนะ ถ้าเราสังเกตนะ เห็นไหมฮะ invite your friend and get up to five gacha แน่นอนนะ กิจกรรมเหมือนเดิม ก็ครั้งที่แล้วใช่ไหม กิจกรรมเนี้ยมันจะเชิญเพื่อน5คนได้7ลูกใช่ไหม แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่ เชิญ5คนได้5ลูก ก็ลูกละคนอ่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ทำกิจกรรมนี้ก็ ไปชวนเพื่อนนะฮะ แล้วก็ จงรู้ไว้ว่าเพื่อนคนนั้นต้องไม่มีเรียลลิตี้ในแอป คือไม่เคยโหลดเรียลลิตี้ในแอป แล้วก็ไปลากเขามานะ แล้วก็เชิญเขาไปเห็นไหม send invite อ่ะ send invite ไปนะฮะ send invite ให้เพื่อนของคุณที่ยังไม่ได้โหลดเรียลลิตี้ไม่เคยมีเรียลลิตี้ในเครื่องนะฮะ โอเคนะ โอเคนะ โอเคนะฮะ <laughs> งั้นก็เรามาฝากกิจกรรมเล็กๆของ Fui แล้วกันนะฮะ คือแบบว่าเราจะบอกว่าเรา มี Avatar point 5,800 5,800 นะฮะ ซึ่งมันจะได้ตั๋วกาชา2อัน แต่ Fui จะแจกอันหนึ่ง ก็เนื่องในโอกาสครบ 7,000 ฟอร์ ก็จัดกิจกรรมนี้แล้วกันนะฮะ ก็ เดี๋ยวให้ทุกคนเนี่ย คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ ทำเหมือนเดิมเลย เหมือนครั้งที่แล้วอ่ะ ใช่ คอมเมนต์ไว้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา สุ่มกัน เอาสัก เท่าไหร่เดีย เอาสักเป็น วัน เสาร์หน้า ดีไหม วันเสาร์ที่ 11 ให้กิจกรรมเยอะๆหน่อย <laughs> โอเคค่ะ งั้นก็ กิจกรรมนี้นะคะ จะสิ้นสุด ภายในวันเสาร์ที่ 11 นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาประกาศผลวันที่ 12เอาตามนี้นะ เขาเรียกอะไรนะ กติกาง่ายๆก็คือ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ คลิปนี้นะ อย่าคลิปอื่นนะ คลิปนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวจะมาสุ่มกันวันที่ 12 วันอาทิตย์นะ เดือนนี้นะคะ เดือนนี้นะคะ เดือนนี้ปีนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ Fui เดือนไหนอะ ค่ะ พี่ Fui ปีไหนอะฮะ ปีหน้าไหม ไม่ตบกะโหลกก็บุญแล้วนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าอย่าลืมนะคะว่ากิจกรรมเนี่ยจะสิ้นสุด ภายในวันเสาร์ที่ 11 นะคะ เดือนกันยานะคะ 2564 นะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะคะ มาร่วมสนุกกันนะเราอุตส่าห์เก็บ Avatar point ไว้ให้พวกเธอนะคะ เอามาแจก <laughs> ไม่ได้ไปแลกเลย <laughs> ตามนั้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะ แล้วก็เป็นไงก็บอกด้วย ดูความเกลือของเรา เราอยากได้หาง ได้อะไรก็ไม่รู้ โอเค แล้วเจอกันนะคะทุกคน จ้าเนี่ย บ๊ายบาย <laughs> สวยจริงๆเลย
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ